พรพรรณเผยความในใจหลังศึกไทยดาร์บี้รับไม่มองหน้าโมเมเพราะกลัวใจอ่อน การแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ รอบ สอง ซึ่ง ไอ บี เค อันโทส ทีมของชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์ชนะไฮพาส ต้นสังกัดของโมเมธนัชชาสุขสดไปแบบสุดมัน สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า โดย เอ็ม วี พี ของเกมนี้ตกเป็นของชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์ซึ่งนับเป็น เอ็ม วี พี ครั้งที่สองของเจ้าตัว ล่าสุดชมพู่พรพรรณได้ออกมายอมรับว่าไม่มองหน้าโมเมธนัชชา รุ่นน้องวอลเลย์บอลหญิงไทยเพราะกลัวว่าจะใจอ่อน พร้อมชื่นชมเพื่อนร่วมทีม ไอ บี เค อันโทส ที่รับบอลแรกดีมาก พรพรรณเปิดเผยว่าเกมนี้ที่ได้เจอโมเมก็ไม่มองหน้าน้องเลย เพราะกลัวใจอ่อน แต่มีจังหวะที่โมเมตีมาทางพี่ เพราะเขาตีตรงแล้วเขาได้แต้ม เราก็เลยพยายามให้มันทัดบล็อก หรือเซฟอะไรสักอย่างเพื่อช่วยทีมไม่ให้เขาได้แต้มเลย บวกกับเกมนี้เราทำการบ้านมาดี และเพื่อนรับบอลแรกดีมากๆด้วย โปรแกรมต่อไป ไอ บี เค อันโทส มีคิวพบกับฮุนไดฮินสเตทของมดวิภาวีสีทอง ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ส่วนไฮพาส มีคิวพบกวางจูเปปเปอร์แบงค์ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐสปอร์ต อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ